พูดก่อน
มุมองศาที่มันจะเปิดประตูสวรรค์ได้อะค่ะมันมันอยู่ชิดไปทางด้านนั้นซึ่งมันทำให้เราอะเห็นแม่น้ำน้อย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งการที่เปิดประตูสวรรค์แล้วได้แม่น้ำน้อยอะก็เงินมันก็จะเข้ามาน้อยด้วยไง
อืม
ของบ้านวัวนะครับ
น้อยแค่ไหน
บ้านนั้น
เอาพี่พี่ยืนดู
กี่เปอร์เซ็นต์
พี่พี่เห็นเห็นช่องที่ทำจุดไว้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนเนี้ย
พี่ยืนตรงนี้
พี่ต้องยืน center นะครับ
พี่ยืน
อ่าพี่
พี่ยืนก่อน
นะ
ยืน
พี่ยืนยืนตรงนี้นะ
กรอบกรอบประตูสวรรค์องศาที่สองร้อยสิบ
มองไปที่ช่อง
ค่ะค่ะ
เนี่ยที่คุณแตงบอกคือช่องนี้
ค่ะ
ทีนี้ที่มองไปเนี่ยพี่เห็นน้ำมากกว่าพื้นดินหรือเห็นพื้นดินมากกว่าน้ำ
เห็นพื้นดินมากกว่าน้ำ
อ่านั่นแหละ
ถามนะ
อืม
ไม่เป็นไรนะเพราะ
แดงวัดได้แดง
คือถามว่าบ้านนี้ได้บ้านวัวไหมได้
เราต้องวัดเอง
ก็ได้ได้
คือต้องเข้าใจว่า
ได้
ได้ได้
ได้แต่คุณหมอหมายความว่าคุณหมอหมายความว่า
ค่ะ
ชัยภูมิคุณหมอกำลังอธิบายคุณ
อ๋อ
มันเห็นดินมากกว่าใช่ไหม
พี่ฟังว่า ควรจะเห็นน้ำมากกว่า
เออ
อ๋อ
คุณพี่ได้เงินเยอะขึ้นเนี่ยครับ
แค่นั้น ทีนี้อยู่ที่คุณพี่แล้วว่าจะตัดสินใจ
ใช่ อ๋อ
จะเช่าต่อหรือ
หรือ
จะ
ว่าจะ
ไม่งั้น
ยังไง
เรียกห้องใหม่
ก็เช่าเช่าไปเดือนหนึ่งก่อนแล้วกันเพราะว่า ไอ้เช่าไปปีหนึ่งก่อนแล้วกันเพราะว่า
ปีหนึ่งก่อน
รอมาตั้งนาน
ค่ะ
โอเค
ห้องอะ
ก็เช่าไปก่อนก็ได้แล้ว
พี่พี่จะไม่หาห้องใหม่ใช่ไหมครับเราต้องถามให้ชัดๆก่อน
คือมันหายากเขาบอกเขาเขามันมันยาก
ไม่ พี่คงไม่หาหรอก
เขาเหนื่อยอ่ะ
เอาอย่างนี้ไหมก็คืออยู่ไป
ใช่ใช่
อ่าอยู่ไปก่อน
ก่อน
ค่ะที่ไปก่อน
แล้วพี่ก็ดูแต่ว่าอย่าไปเช่านาน
ค่ะ
เช่าแป๊บแป๊บ
อย่าทำ long term
อืม
ก็ก็ปีต่อปี
ก็แล้วกันตามนั้น
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีห้องอื่นที่สวยอย่างที่บอก
ใช่แล้ว
แล้วก็เอาประตูสวรรค์นี่ไป
มันมันมันไม่ยังยังตอบไม่ได้พี่เพราะว่าองศาไม่เหมือนกันจ้ะ
ใส่ แต่ละห้องเหมือนกัน อ๋อ อ๋อ
แล้ว อันนี้คือจริงๆแล้วทำไมเป็นได้บ้านวัวตอนนั้นแนะนำเขาไว้นานแล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าอยากได้เงินเพราะว่าอยากได้เงิน
คุณอาจารย์อาจารย์
ท่านอาจารย์
อาจารย์บอกว่า
แนะนำมา
ตอนนั้นที่
อ๋อ
ถ้าบ้านเสีย
ไปตรวจที่พหลโยธินนะครับ
ไม่เห็นน้ำเลย
ที่ชั้นสิบสี่และมี
ค่ะ แต่
มีแต่รถไฟ
รถไฟฟ้าผ่าน
แต่นานแล้วเนอะ
เอ่อเมื่อประมาณเดือนธันวาครับ
อืม
ติด แล้วอาจารย์บอกว่าให้ไปอยู่บ้านวัว
ค่ะ
เพราะว่าพี่ก็ต้องการเงิน
พี่ก็ต้องการเงินด่วน
ทีนี้พวกผมก็ถามว่าแพะแพะ
เงินเข้าเร็ว
เออบอกว่าถามว่าแพ้วัวได้
กับวัวแล้วครับอาจารย์
ๆเออ
ไหมอาจารย์บอกได้
อาจารย์บอกได้ไม่เป็นไร
ได้เอาเงิน
ให้ให้แบบ พลิกฟื้นสถานการณ์ก่อน
ไม่แต่ว่าด้วยความเราเป็นคนเบอร์หกในยุคเก้าไงมัน
ก็คือเขา
ค่ะ
ก็
ใช่
ต้องเสียทรัพย์
เบอร์หกในยุคเก้าหมายถึงว่าหกเก้าเป็นมรณะครับ
มันเป็นยุค
อ๋อ
มันจะมีเรื่อง
ธาตุไฟแต่ว่าเราอ่ะเป็นคนธาตุโลหะ
แล้วมันก็มีโอกาสเสียเรื่องเงิน
ค่ะ
ใช่
อ๋อ
ครับโดยยุคนะฮะโดยยุค
ค่ะ
โดยโดยพลังของในช่วงยี่สิบปีเนี้ยมันไม่เหมาะกับดวงชะตาเรา
ครับ
แล้วควรจะไปอยู่ห้องบ้านไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็อยู่ที่นี่แหละแต่ว่าเดี๋ยวเราเอาตั้งเคล็ดเสริมเรื่องเรื่องเกี่ยวกับอำนาจบารมี
ครับ
เพราะว่าที่ผ่านมา ทางคุณพี่ยังไม่ได้ทำเคล็ดป้องกันตัวเอง
ใช่แล้วก็
มันก็อาจจะเหมือนกับเราไม่มีกำลังเพียงพอไป
ใช่
ไป
ใช่
ใช่
ต้านทานเขา
ใช่ใช่
คือถ้าเกิดมาอยู่ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าท่านอาจารย์ตอนนั้นคงมองว่าให้พี่ไปอยู่นี่เพื่อให้มีพละกำลัง
ค่ะ
ทางฮวงจุ้ยก่อนอืม
ค่ะก็ พี่ก็อยู่ไปก่อนก็ได้แล้วก็ดู
วางเคล็ด
เอ่อวางเคล็ดเอาด้วยอยู่เฉยๆไม่ได้นะคะต้องติดประตูสวรรค์แล้วก็ตั้งเคล็ดด้วย
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
อ่า โปรเทคตัวเองไปก่อน
ค่ะ
อืม
สร้างกำลังให้ตัวเอง
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะแล้วก็รอรอแส
นอน
เดี๋ยว
กี เราใส่ทำสักที
อืม
สักที
ใช่เราทำสกีที่ท่านอาจารย์เลือกที่ไว้อะท่านก็ดูแล้วว่ามันเป็นที่ที่เพิ่มพลังให้เราได้
ค่ะ
อืม เพราะว่าตอนนั้นอาจารย์น่าจะแนะนำให้พี่ทำสกีแล้วใช่ไหม
ค่ะอาจารย์ไหนทำค่ะ
ตอนนั้นอ่ะ อืม
พี่ทำแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้ทำ
ยัง
ยังไม่ได้ทำเลย
อ๋อไม่ทัน
อ่าที่บ้านบัวที่เกาะบัว
ค่ะ
อาจารย์ก็
ใช่เอาตามที่ท่านอาจารย์เคยแนะนำนะคะ
เกริ่น ค่ะ
ทีนี้ นอน
คนหก
เมื่อวาน
ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำแซกีนะอาจารย์ไม่ให้นอนฟ้าดิน
เออ เมื่อวานเนี้ยอ่านพอดีเป็นคนหกเหมือนกัน
คือจะนอน
เหมือนกับว่า
อันนี้มันจะใช้ไหวเขา
ใช่
แล้วก็ไม่งั้นก็มานอนตรงนี้
คือ คือเหมือนกับว่านอนเจ็ดอะดีสุด
ใช่ครับ
เพราะว่าเพิ่งดูตัวเองมาด้วย
อันนี้ห้องนอนใช่ไหมคะ
ใช้เว่ย ไม่ไม่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกำลังคุณหมอกำลังพิจารณาก็คือบริเวณนี้ครับ
นอนตรงนี้ได้ไหมอะ
ตรงตู้นี้เลยครับ
ใช่ค่ะ
แต่ตอนนี้ทิศหัน
หรือแต่ว่าแต่ว่าสมมุติจะนอนองศาพิเศษ
ก็มุมนี้ เอ็น ดับเบิลยู สอง ก็ตรงที่โซฟาตรงนี้ครับทาง
เอียง
เดี๋ยวคุณหมอนอนเจ็ดนี้แนว
ขวา
ตรงๆเลยครับ
ก็ต้องเป็นแนว
แนว
มันจะ
เอ็น เอส
ตรง
ง่าย
ดับเบิลยู
S E S
มันจะง่าย
ใช่
W
อันนั้นสุดมัน N E S W ด้วยก็แล้วอ่ะเท่ากับได้ทั้งเจ็ด
อ่า เอ็นเอสดับเบิลยู
ๆใช่ใช่
ไม่ได้
ได้แปด
ตรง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 เป็นเหนือใต้
เจริญ
แนว
ตอนนี้
อ๋อไม่ได้แต่ถ้า
แนว
เอา
เกิดอย่างนี้
ตรงตรงตอนนี้เป็นเหนือใต้
โอ้มันต้องเฉียง
อ๋อมันไม่ได้
มันต้องเฉียง มันต้องเฉียงเข้าผนังนะ
เพราะ
ถ้าตรงถ้าตรงนี้มันคือกลายเป็นว่าร้อยแปดห้า
ใช่
ใช่มันเป็นแนวเหนือใต้
มันคือใต้ อ่าใช่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นก็แนวโน้ม
มันเฉียงมันเฉียง
ถ้าพูดถึง
แต่สมมุติสมมุติว่าจะนอนองศาพิเศษ
แนวโน้มองศาพิเศษ
ไม่งั้นหนีไหมครับคุณหมอนอนใน W แต่ให้แนว
องศาพิเศษเหรอ
องศาพิเศษไปเบิ้ลเข้าไป
เออก็ได้
สองที
ได้เบิ้ลสองครั้งคือนอนในใช้ไว้ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้
แล้วก็เพิ่ม
ได้
ฟ้าดิน
แนวองศาพิเศษ
ได้ได้
บรรจบ
ให้เขา
ใช่
เพราะถ้าเกิดแนว เอ็น เอส จะเป็นอย่างนี้ครับ แนวจะเป็นอย่างนี้
มันจะ
นอนไม่ได้
มันจะไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ตรงๆไง
จะหลบ
เพราะว่าไอ้
บ้านบัวบ้านนี้ไม่ตรง
ไทกี่ใช่ไงมันไม่ตรง
อืม
อืม เพราะว่าว่าแล้วแหละมันมันมาถึงตรงนี้ไง
มันดิบเกินไปใช่
นอนตรงเนี้ยดูจะง่ายสุดนอนตรงนี้แปลกๆลอง
นอนตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวลองลอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำหนดก่อนครับ
ค่ะก็คิดว่าอันนี้ก่อน
ก็ไว้สองช้อยแล้วกัน ก็
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปวัดอีกทีต้องไปลง
อืม
จะเมื่อนอนตรงนี้ก็ได้
ลง
อันนี้เนี่ยก็คือนั้นต้องต้องทำ
ไม่นอนนอนแนวแนวฟ้าดินกระจก
ครับ ได้
แล้วก็ เตาไอใช้การน้ำ ภายเป็นประธานก็ได้แต่ว่าเหมือนกับอาจารย์อะ ได้แต่เหมือนอาจารย์ตั้งสองอัน ตั้งหกทิศ
ที่ใช่
ไปไปอายุหรืออะไรอีกอีกอันหนึ่งอะ
ก็อย่างที่คุณหมอบอกมันมีบางอันก็เพื่อให้ประสบความสำเร็จ
แล้วก็ แล้วก็เหมือนกับอาจารย์ให้พก ไม้ลอดคุกกับธาตุกายสิทธิ์
พี่จด
เพชรกับ
เออตอนนั้นนะคะที่ที่ที่
ที่คุณที่คุณหมอเคย
ที่ที่อาจารย์เคยให้ไม้ลอดคุก
ไม้รอดคุก
มันรอดคุก
ไม้ลอดคุก
รอดคุก
สะกดยังไงถูก
รอเรือ
รอเรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้
รอเด็ก
นี่ครับนี่ไม้รอดคุก
คือ
คือ
นั่นอะไรนะไม้ก็จะกลับมาแล้วทุก
ตะกรุดเพชรกับ
แล้วก็
แล้วก็ธาตุกายสิทธิ์ครับ
ธาตุกายสิทธิ์ แล้วก็ตั้งเตา
แล้วก็ตั้งเดี๋ยวตั้งคุณหมอตั้งกระติกน้ำให้
ตั้งกระติกน้ำเออตั้งกระติก
ไอ้ตะกรุดเนี่ยของวันนี้พี่ตะกรุดเพชรกับเออ
เดี๋ยวเขียนไว้ในรายงานเดี๋ยวเขียนไว้ในรายงานให้พี่ค่ะแล้วก็
ค่ะ
ก็พกติดตัว
ตั้งเคสพื้นฐาน
เดี๋ยวถ้าเกิดเตียงอยู่ที่ W แล้วก็โต๊ะอาหารน่าจะอยู่
โต๊ะอยู่ที่
ถ้าไม่ เอ็น ดับเบิลยู ก็ต้องเป็น
เอ็น อี
เอ็น อี นะครับ
ก็อาหาร่
ใช
เพราะว่าเตียงจะจะแนวนี้ละเตียงจะมาแนวนี้ละ
เอ็นอี ไหม N
ใช่ใช่
เตียงจะมาแนวนี้
มันต้องเหลือเอ็นอี อย่างเดียวนะ
มีเอ็นอี อะค่ะ
งั้นโต๊ะอาหารก็เอ็นอี
เอ็น อีอยู่แถวๆนี้
เอ็น อี
แต่ก็ต้องเลี่ยง มีโอเคแต่พี่เขานั่งคนเดียวเลี่ยงเอ็น
ครับ
อี หนึ่งนิดนึง แล้วก็ พี่ต้องมีโต๊ะทำงาน
อืม
มีที่ไหมอะหรือบนโต๊ะทานข้าว
มันจะเหลือมันจะเหลือทิศ
น่าจะ
แหละ
นี้ครับ
เอา
โต๊ะทำงานจะเหลือเอ็นดับเบิลยู
งาน เอ็นไหม
นั้นออก
สอง
เอ็นนะ
แต่เดิมก็ห้องบ้านห้องเก่าเขาต้องงานตรงนี้
ว่าเพราะว่าเตียงตอนนี้มันอยู่ W ไปแล้วอ่าเพราะฉะนั้นไอ้ทิศนี้
มันอยู่ประมาณเนี้ย
เอ็น ดับเบิลยู จะว่างอยู่
เนาะ
เอ็น ดับเบิลยู จะว่างอยู่ครับ
เอ็น ดับเบิลยู ได้ค่ะ
ครับ
แต่ให้ ให้เลี่ยง ให้เลี่ยงตำแหน่งอะไร
ไม่ติดโซฟา
ขัดแย้ง
ไม่ฮะไอ้ตรงนี้เราเราต้องพูดว่าเหมือนกับพี่ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ใดๆในห้องนี้
อืมอืม
อ่าพี่ได้มองภาพออกว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดพี่มีเฟอร์นิเจอร์อยู่ตรงนี้พี่ไม่ค่อยออก
หมาหนูมังกรลิงโอเคไม่โดน เลี่ยงหมาหนูมังกรลิง แล้ว
ก็ตกลงคือให้โต๊ะทำงาน
เอ
เอ็น ดับเบิลยู นะครับ
เอ็นดับเบิลยู
ครับ เอาแนวด้วยไหมครับ
ดีนะคะ
องศาพิเศษ
องศาพิเศษเลยก็แล้วกัน
องศาพิเศษองศาแนวองศาพิเศษ เอา เอาอันนั้นไหมที่มันเล็กเจ็ดอาถรรพ์
ได้ครับ
เนาะ
เจ็ดอาถรรพ์นะครับ
ที่ที่มันเล็กๆมันก็ไปรีวิวองศา
เจ็ดอาถรรพ์แล้วก็ตั้งน้ำ
น้ำ
ตั้งภูเขา
ใช่
ตั้งน้ำตั้งภูเขา
น้ำน้ำหนึ่งสี่
ตั้งถังหินฟืนนะครับ
ถังหิน
ถังหินฟืนครับ
ถังหินฟืนค่ะ
แล้วก็กลิ่นเสียงที่หก
เกมเสียงที่หก
ครับ
เออ
ต้นคริสต์มาส
ประสานเหมือนช่าง
ต้น ประสานนช่าง
ครับ
เอส อี
กระตุ้น เอส อี นะครับ
กระตุ้น เอส อี
ต้นความสำเร็จ การแข่งขัน ยันยุคเก้า
ยานุก้า แล้วตอนนั้นน่ะอาจารย์เขาชอบใช้ดาวเรือง
ยุคเก้ามหาศาล
ภาพใช่ไหม ภาพจากดาวเรือง
ภาพดาวเรืองนะครับ
ภาพดาวเรืองที่ E
E กับ N
E กับ N
ถ้า E ของบ้าน N ของคนครับ
อืมอืมอืมโอเค
ของบ้านวัวเนี่ยพี่
อืม
อ๋อใช่หกพิฆาตใช่ไหม
อืม แล้วก็ติดภาพ เทพเจ้ากวนอูกับเทพเจ้าไฉเสิน
เออใช่
สองข้างแล้วก็
ตั้งประตูนะ
ค่ะ
ให้เทพเจ้ากวนอูประกันไว้
ค่ะ เทียนเฉียนเทียนเถียนด้วยตั้งมีตั้งอะไรได้ไหม
ถ้าชามรับทรัพย์ก็ เจ็ดจุดสามครับ
เอา
โอ้พี่นอนเว้ย เดี๋ยวสาม W
ก็ตู้เซฟบิดนิดนึง ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องลองดูเพราะเตียงมันใหญ่
อืม
ชามรับทรัพย์อยู่ที่ชามชามตามคริสตศักราชใช่ไหมคะ หรือว่า
ไม่ใช่ฮะ ที่ตำแหน่งเทียนเขียนเทียนเฉียนตรงนั้นที่คุณหมอมอง
มี ดับเบิลยู หนึ่ง กับ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง นะ ใช่
ดับเบิลยู หนึ่ง
ของที่นี่ ของที่เนี่ย
กับ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง
กับ เอ็น ดับเบิลยูหนึ่ง
อ่าเอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง พอทำได้
เอ่อ
เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง นี่เป็น
เทียนเถียนเทียนเฉียนคือ ดับเบิลยู หนึ่ง เทียนเฉียนเก็บเงินเซฟ ตั้งอะไรที่เกี่ยวกับกระตุ้นการเงินเนี่ย ดับเบิลยู หนึ่ง แล้วก็ พวกชามผลไม้ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่ง
ครับ
อ๋อตอนนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะมีบทสวดที่ท่านอาจารย์เคยให้หมอเบนเขาสวด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอส่งให้
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณหมอจะส่งบทสวดให้อีกทีนึงนะครับ
สมัยนั้น ค่ะ ที่จำได้ใช่ไหมหมอไปรีวิวดูที่อาจารย์เขาเคยเคยส่งอะ แต่เดี๋ยวหมอส่งให้อีกทีหนึ่งค่ะหมอแคปไว้หมดแล้ว
ครับ ก็ตั้งนาฬิกานะครับคุณหมอ
ตั้งนาฬิกา
ของคนแพะ
ตั้งนาฬิกา เออใช่ใช่ใช่ตำแหน่ง พี่นัทมีตำแหน่งแล้ว
คนแพะ
เอส สอง
เอส สองครับ ก็ เป็นคนธาตุไฟก็ใช้ตอกไม้
ดอกไม้
ครับ
เดี๋ยวเอาไว้ step ถัดไปค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะพวก
ครับ เอาเน้นยันยุคเก้าตัดตั้งง่ายๆก่อน
อ๋ออ๋อใช่เอาไว้ง่ายก่อนอ่ะให้พี่ อันนี้เป็นเคล็ดพื้นฐานแล้วก็จะมีการตั้งเคล็ดที่เรื่องคดีความ กับอำนาจบารมีอะไรแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอพิจารณาให้ที
แล้วก็พี่อยู่ไปสักพักหนึ่งอะค่ะประมาณสามสี่เดือนอะหรืออาจจะหกเดือนก็แจ้งแจ้งทีมงานไปละกันหรือไปปรึกษาที่โรงเรียนว่ามันเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แจ้ง งั้นคุณหมอจะอนุญาตให้ตั้ง ค่ายกลอำนาจบารมีก่อนเลยนะฮะ
ดี
ของตัวเขาเองก่อนนะฮะ
อืม
ราศีก่อนนะ
ใช่
ค่ายกล
รา ค่ายกลราศีอำนาจบารมี
จะได้ต่อรองเขาได้
ใช่
เดือนหน้าเนี่ยมีมีหลายเคส เดือนหน้าจะเริ่ม hearing แล้ว
พี่เอาตะกรุดที่คุณหมอแนะนำก่อนเลย
งั้นเอา ไอ้สามตัวนี้ก่อน
ไปเอาอันนั้นเลย
ตะกรุดก่อน
อันนี้ที่คุณหมอแนะนำก่อนเลย
แล้วก็แล้วก็การกาน้ำที่จะตั้งให้อะค่ะพี่อธิษฐานแล้วก็ดื่มน้ำนั้น
ไอ้ของขลังก่อน
พี่เดี๋ยวพี่ได้ใจจากคุณหมอพี่ก็เล่าเขาเล่าเออคุณหมอยังแจกยันเพิ่มอีก
เดี๋ยวพี่รับยันก่อน เดี๋ยวยันนี้ไปปกป้องตัวเองก่อน
อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ๊ะเราไม่เข้าใจว่าทำไมเจอ
ไม่เป็นไร
ทำไมคนนี้
เอาไม่เพราะคุณพี่ไม่ได้ทำให้ตัวเองมีความแข็งแกร่งพอไงคุณพี่
พี่ชายมาเลือกคนนี้
บ้านเรายังไม่แข็งแรงแล้วก็ดวงเราในยุคเก้าอ่ะมัน
เออ
ค่ะ
ก็เป็น
ก็อย่างที่คุณหมอบอกหกเก้า
ค่ะ
หกเก้าไง
ค่ะ
รับ
คุณหมอก่อน
อันอันนี้เป็นยานที่ท่านอาจารย์ทำไว้แล้วก็ประจุพลังไว้นะคะ
รับยัน
ค่ะ
ทั้งทั้งอันนี้มีเจ็ดใบเดี๋ยวพี่นัทอธิบายอีกทีหนึ่ง
อืม
ขอบคุณค่ะ
มีทั้งพกมีทั้งวาง
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ดีแล้วแหละ ก็เบื้องต้นทำตามนี้ก่อน
เบื้องต้นเอางี้ก่อน
ครับ
เพราะว่าก็หลายอย่างแล้วค่ะแล้วก็พี่ดู
ค่ะ
ต้องทำให้หมด
หลังจากนั้นเออทำให้ครบก่อนนะเออเดี๋ยวหมอให้เลิก ไว้
ติดประตูสวรรค์
ปิดประตูสวรรค์พี่เกิด พี่เกิดวันอังคาร
มันกลางกลางคืนของวันจันทร์ตอนเช้าตีหนึ่งของวันอังคารตอนเช้า
อ๋อ
วันอังคารใช่ไหมล่ะ
เกิดวันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าตีหนึ่ง
ไม่เช้า
เช้าวันรุ่ง
ของ
เช้าไปวันอังคาร
ขึ้นเป็นวันอะไรจ๊ะ
ใช่
วันอังคาร
ใช่
โอเคโอเคโอเค
อันนั้นเขาทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นอะไร
ในฮวงจุ้ยเป็นอังคารแต่ว่าในวิชาฤกษ์ยามจะเป็นวันจันทร์
ฮวงจุ้ยเดี๋ยววันอังคารครับ
ในในวิชาเกี่ยวกับฤกษ์ยามอาจจะเป็นวันจันทร์
อ๋อ
เดือน
กลางเดือนไม่มีเลยห้ามหมดเลย
ไม่เป็นไรฮะคือคือ
เขาติดไปก่อน
ถ้าเขา
พี่ติดไปพี่
ติดมาตัว
ถ้าฮะถ้าเสร็จให้เขาติดก่อนแล้วเดี๋ยวขอเลิกคุณหมอที่หลังทีหนึ่ง
เออ ใช่
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะรอแล้วเสียเวลา
พี่ทำทุกอย่างไปก่อนแล้วพอถึงวันที่เนี้ย
ที่คุณหมอกำหนดให้แล้วพี่ค่อยมาทำแปะ
มาแปะ
แต่
อธิษฐาน
อธิษฐานเป็นวันที่พฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาค่ะ
นะครับ ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
พฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา
เวลา
เวลาตอนบ่าย เอ่อ สิบห้าจุดสามเจ็ดถึงสิบแปดค่ะ อืม
โอเค
ก็คือพี่สามารถที่จะย้ายของย้ายอะไรติดประตูสวรรค์ทำอะไรให้เสร็จก่อนวันที่หมอกำหนดก็ได้
โอเค
แล้วถึงวันนั้นน่ะพี่ก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าเป็นการเปิดพลังเข้ามาในเวลานั้น
ค่ะ จะย้ายเข้ามาก่อนได้
อืม ได
ได้
้
โอเค
พี่ก็ดูเลิก
อืม
ที่สะดวกติดประตูสวรรค์ก็ติดไปก่อนเอาวันเลือกวันตัวก็ได้
เอาวันตัวติดวันตัวติดประตูสวรรค์ไปก่อนก็ได้
อ่า อ่าวันอังคารก็บอกให้เขาอาช่างคุณมาติดประตูให้ดิฉันนะคะก็ติดประตูไปแล้ว
หรือพี่จะเข้ามาอยู่ให้เสร็จจัดอะไรให้เรียบร้อยแล้ววันนั้นติดประตูก็ได้นะแล้วแต่
เออให้เรียบร้อย อืม แล้วเสร็จแล้วพอเลิกจริงๆเดี๋ยวคุณหมอให้มาวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยแล้วพี่ค่อย
ค่ะ ค่ะ
อธิษฐาน
ก็พอดีแหละกว่าพี่จะเตรียมของอะไร
แล้วขยับอีกทีหนึ่งเอาว่าประมาณนั้น ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย จะครับประมาณเดือนหนึ่ง
แต่อันนี้พี่เขาพี่เขารู้วิธีตัดตัดห้อง
นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนใน
เดี๋ยวอธิบาย
เดี๋ยวเออเออเออ
detail ให้พี่อีกทีนึง
เดี๋ยวมันไม่
ว่าต้องให้เขาเอาตัวนี้ออกด้วย
ใช
อธิบาย่
อธิบาย
แล้วพี่จะมาอยู่ที่นี่ได้บ่อยไหมคะ
อาทิตย์หน้าก็ย้ายมาได้
อาทิตย์ละเกินสี่วัน
อยู่ประจำ
อยู่ตลอดเลย
อยู่อยู่ตลอด
อ๋ออยู่ตลอดเลยเหรอ
อยู่ประจำ
ค่ะ
โอเค